ชุดขาดยับเยิน ดาบก็หักแล้วเรียบร้อย โอ้ย ปวดกล้ามเนื้อไปทั้งตัวเลย แต่ฉันก็ได้มีดที่ดีกว่าดาบของคุณชำชิดมาแล้ว มีดทำจากเขี้ยวเหรอเนี่ย ไม่ใช่กระดูกแฮะ ไอเทมเขี้ยวราชากะ ไอเทมคลาส C ประเภทมีดสั้นโจมตีบวก 25 มีดสั้นทำจากเขี้ยวของราชากะ มีผลทำให้อัมพาตจากพิษ เพิ่มด้วยเอฟเฟกต์เลือดไหล สามารถพกติดตัวเก็บไว้ในบล็อกหรือขายก็ได้ เอฟเฟกต์อัมพาต เมื่อโจมตีถูกศัตรู มีโอกาสที่จะหยุดการเคลื่อนไหว เอฟเฟกต์เลือดไหล เมื่อโจมตีถูกศัตรู ศัตรูจะเลือดไหล 1% จากเลือดทั้งหมดในทุกๆ 1 วิ พลังโจมตีเป็น 2 เท่าของมีดเล่มเก่าเลย แถมทำให้ติดสถานะอัมพาตกับเลือดไหลได้อีก เจ๋งเลย เทียบกับเจ้านี่แล้วมันดูแล้วใช้ยากจังอะ ไอเทมพิษของราชากะ ไอเทมคลาส A ประเภทยา ถุงที่เต็มไปด้วยพิษของราชากะ ได้รับจากการสังหารราชากะ อัตรา drop ไม่ค่อยจะเกิดขึ้น หากดื่มมันเข้าไปจะช่วยให้ผิวแข็งกร้าว แต่จะลดค่าของความแข็งแกร่งของคุณ เอฟเฟกต์เกล็ดเหล็กราชากะ 25 บวก ได้รับ damage กายภาพ debuff กล้ามเนื้ออ่อนแรง 35 ความแข็งแกร่ง เก็บไว้ในบล็อกก่อนก็แล้วกัน แจ้งเตือน บอสได้ถูกสังหารแล้ว ภายในดันเจี้ยนทั้งหมดจะกลับสู่สภาพเดิม จบแล้วสินะ สถานีฮับจอง ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย คุณเป็นใคร ออกมาจากตรงนั้นได้ยังไงกัน ไม่ได้ยินเสียงประกาศงั้นเหรอ ทหารงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น หา พูดอะไรน่ะ เอ้า หรือว่าคุณเป็นฮันเตอร์งั้นเหรอ ใช่ครับ แต่ ต้องขออภัยด้วยครับ ผมจะนำทางให้เองครับ คุณฮันเตอร์ ทางนี้เลย อ่ะ โอเคครับ อะไรวะ ดูเหมือนจะมี gate เปิดใกล้ๆนี้ monster ออกมาแล้วใช่ไหม มอนบริเวณใกล้ๆนี้ทั้งหมดได้ถูกจัดการแล้วครับ เหลือเพียงแค่มอนตัวใหญ่สุด อาจจะเป็นเพราะประสาทสัมผัสของฉัน ฉันรู้สึกได้เลย ว่านั่นคือบอส ทมทม ได้โปรดอย่าถ่ายภาพนะครับ ได้โปรดถอยออกไปโดยเร็ว พวกฮันเตอร์ทำอะไรอยู่นะ พวกเขาสู้กับมันมานานแค่ไหนแล้วนะ หวังว่าจะชนะเร็วๆนี้ เละเทะซะไม่มี ได้โปรดถอยออกไปจากที่นี่ด้วยครับ นี่มันเสียหายเยอะมากเลยนะ มูลค่าที่ดินต้องลดลงแน่นอน healer heal tank ทีเร็วเข้า ทำเต็มที่แล้วเฟย ตัว damage โมทำบ้าอะไรอยู่ มันไม่เคลื่อนไหวแล้วนะว้ย พลังป้องกันมันสูงเกินไป โชคร้ายของพวกเราที่ไม่มีจอมเวทอยู่เลย คงเป็นเพราะถูกเรียกรวมแบบกระทันหันสินะ ขอทางหน่อยครับ ดูไม่ค่อยจะสามัคคีกันเอาซะเลย แรงของพวกเขาต่ำไป แรงอีน่าจะ8คน และแรงตี1คน เพราะเขาเป็นแท้งเพียงคนเดียว จึงทำ damage เองไม่ได้ healer แรงตี2คนและอีกหนึ่ง เฮ้ โมทำอะไรกันอยู่ ฉันอยากได้ heal ด่วนเลย ไหนบอกว่าเป็น rank B ไม่ใช่หรอ ทำไมเว้นช่วงนานจังเลยล่ะ ขอโทษ เป็นอะไรของเธอ ถ้าฉันถอยตอนนี้แล้วก็ ฉันคงไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก ผ่านมาเป็นสัปดาห์แล้ว เธอยังมีอาการหวาดผวาอยู่เลย เราเองก็คงไม่ไหวหรอกมั้ง ไม่ ฉันชนะมันได้ บอสตัวนี้น่าจะแรงตี เทียบกับบอสตัวที่ฉันเพิ่งสู้ไป มันมากกว่าแค่แรงเดียว ต้องเล็งโจมตีไปที่จุดอ่อนของมัน ฉันทำได้ ฉันจะระเบิดหัวไอ้หินงี่เง่านั่นซะ ไปเลย โอ้บินไปอย่างเท่ ถ้าเป็นแบบนี้พวกเราตายกันหมดแน่ ไม่มี healer high rank มาช่วยเลยเหรอ ไม่ไหวแล้ว เป็นแบบนี้แทงตายแน่ คุณอยากให้พวกเราทำยังไง mana ของเรากำลังจะหมดแล้ว หือ ตุม เฮ้ย การโจมตีมันได้ผลแล้วเว้ย มันกำลังจะล้ม อีกนิดเดียวทุกคน โจมตีมันเข้าไป ตรุมตรุม เราทำได้ พวกเราชนะมันได้แล้ว อะไรกัน มันดูเหมือนไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ส่วนกระทั่งเมื่อกี้ที่อยู่ๆมันกำลังจะล้ม ใช่แน่ การโจมตีของพวกเราไม่ได้ผลจริงๆ ต้องมีอะไรบางอย่างถูกปาเข้ามาแน่นอน นั่นแหละที่ทำให้มันล้มลง อะไรที่เป่าหัวมันซักกระจุยแบบนี้ได้ บอสโกเลมที่สามารถต้านทานการโจมตีจากฮันเตอร์นับ10คน ใครกันนะ ที่เป็นคนปราบมัน ขอโทษนะ ครับ คุยกับผมใช่ไหม คุณเห็นไหมว่าใครเป็นคนขว้างสิ่งนี้ อ้อครับ ฮันเตอร์ตรงนั้น อ้าว เมื่อกี้มีฮันเตอร์อยู่คนหนึ่งนี่นา พลังทำลายระดับนั้น ต้องเป็นฮันเตอร์ high rank อย่างแน่นอน ไม่คิดว่ามันจะร่วงในครั้งเดียวแฮะ บางทีพลังชีวิตของมันอาจจะน้อยแล้วก็ได้มั้ง จินวูงั้นเหรอ เอาอย่างฟิต ขอเข้าไปนะคะ ว้าย อะ ขอโทษครับ ไม่เป็นไรค่ะ ความผิดฉัน ว้าว คนไข้คนนี้ ร่างกายของเขาเหมือนถูกแกะสลักขึ้นมาใหม่ ดูเปลี่ยนไปจากตอนที่เข้ามาเยอะเลย คุณจะออกจากโรงพยาบาลวันนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ จะเป็นไรไหมคะ ถ้าฉันจะขอเบอร์โทรของคุณเอาไว้ เบอร์โทรงั้นเหรอ ค่ะ แบบว่าถ้าคุณไม่ว่าอะไร สำหรับแจ้งผลตรวจที่จะส่งให้หรือเปล่านะ เขาขอเบอร์จีบไว้ โอเคครับ สักครู่นะครับ จินอา จะไปโรงเรียนแล้วเหรอ อะไรเนี่ย พี่เพิ่งตื่นหรือไง ตื่นสักพักแล้วล่ะ ระวังรถด้วยนะ ช่วงนี้พี่ออกกำลังกายบ่อยเหรอ อ่ะ ก็นิดหน่อย รูปร่างของพี่ดูดีขึ้น แถมหนูคิดว่าพี่สูงขึ้นด้วยนะ เป็นไปได้เหรอเนี่ยที่จะโตขึ้นอีกหลังจากอายุ20ไปแล้วน่ะ หยุดพูดไร้สาระแล้วพกร่มไปด้วย ไม่อะ ไม่เห็นเหมือนฝนจะตกเลย แถมยังหนักอีก ร่มพับแค่นี้จะบ่นอะไรนักหนา เอาไปด้วยซะดีๆ ชิ เดี๋ยวค่อยไปวิ่งทีหลังละกัน คำสั่ง quest เป้าหมาย วิดพื้น 100/100 ซิทอัพ 100/100 สควอต 100/100 วิ่ง 0/10 กิโล คำเตือนการล้มเหลวใน quest ประจำวัน quest ประจำวันจะนำมาซึ่งการลงโทษที่เชื่อมโยงกับ quest กล้ามเนื้อของผมโตขึ้น ไม่มีทางเลยที่ร่างกายจะพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ หลังจากออกกำลังกายแค่ไม่กี่สัปดาห์ ดังนั้นมันต้องเป็นเพราะ status ของฉันอย่างแน่นอน อ้อ โชว์กล้ามด้วย ตั้งแต่ที่เพิ่มค่าความแข็งแกร่ง ร่างกายของฉันก็เปลี่ยนไปตามด้วย status ชื่อซงจินอู เลเวล 18 อาชีพไม่มีความเหนื่อย 0 ฉายา Wolf Slayer HP 2220 MP 350 ความแข็งแกร่ง 48 สติปัญญา 27 ความว่องไว 27 พลังชีวิต 27 ประสาทสัมผัส 27 แต้มคงเหลือ 12 หรือฉันจะใช้ค่าความแข็งแกร่งเยอะเกินไป ถ้าเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ มันจะเป็นยังไงวะ เฮ้ย หวังว่าคงไม่ใช่นะ แม้จะทำ damage ได้สูง แต่ถ้าไม่ได้บาดาล มันคงไม่ดีเท่าไหร่ ในทางตรงกันข้ามก็เหมือนกัน การทำงานร่วมกันระหว่างความแข็งแกร่งกับความว่องไวมันเยี่ยมมาก ฉันจะใส่แต้มลงไป พลังชีวิตก็สำคัญ เอาให้สูงเท่าที่จะทำได้ ส่วนประสาทสัมผัสเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากกว่าที่คิดไว้อีก แต่สติปัญญานี่สิที่เป็นปัญหา มันดูเหมือนจะเป็นพลังเวท แต่ฉันจำเป็นต้องใช้มันไหมนะ ความแข็งแกร่ง ความว่องไว สติปัญญา ประสาทสัมผัส พลังชีวิต ติ๊ง แบบนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ จากกิลด์หรือเปล่านะ ฮันเตอร์ซงจินวูพูดครับ ในที่สุดเธอก็รับสายสักทีนะ ฉันโทรไปก่อนหน้านี้ทำไมไม่ยอมรับสายฮะ ขอโทษด้วยครับคุณเจ้าของบ้านเช่า คือพอดีผมเกิดอุบัติเหตุและต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ แหมแหม ไม่สงสัยเลย ก็นั่นแหละนะนายซงจินอู ฉันโทรมาเพราะเรื่องค่าเช่าบ้านเดือนนี้ไงล่ะ ครับ ถ้าไม่จ่ายมาตอนนี้คือจะค้างเจ๊ไปอีกเดือนนึงหรือไง ไม่ครับ เดี๋ยวผมจะโอนให้อย่างด่วนที่สุดเลย ต้อย Double Awake ถ้าฉันเป็นคนที่ได้รับการ Double Awake จริง งั้นฉันควรจะรีบหาเงินให้ได้เร็วที่สุด ด้วยอัตราเติบโตระดับนี้ไม่นานฉันต้องเป็นฮันเตอร์ top rank ได้แน่นอน เหล่าฮันเตอร์นั้นฆ่ามอนสเตอร์และกอบโกยเงินทอง ยิ่งประสบการณ์สูงมากเท่าไหร่ ยิ่ง rank สูงมากเท่าไหร่ เงินที่ได้จากหินแกนเวทก็ยิ่งคุ้มค่า เพื่อปราบมอนระดับสูง คุณจะต้องเข้าเกตที่มีระดับความยากสูงตามไปด้วย ดังนั้นเกตของ rank D กับ rank E จึงมีการแข่งขันที่สูงมาก เพราะฮันเตอร์ low rank ทั้งหลายต่างก็มุ่งจะเข้าไปในนั้น เพราะอย่างนั้นฮันเตอร์ rank E ที่ไม่มีกิลด์สังกัด หรือถึงแม้จะมีก็ตาม มันก็ไม่ง่ายเลยที่จะหางานและหาเงิน ฉันแค่อยู่ rank E และไม่เคยลงดันเจี้ยนที่สูงกว่า rank D เลยสักครั้งเดียว สถานะแบบนี้คิดแล้วลำบากแฮะ คนเรานั้นถูกเลือกปฏิบัติตามความสามารถและผลของมันนั้นคือฉายาของผมไงล่ะ ฮันเตอร์อ่อนแอที่สุดของโลก หรือฉันควรจะเข้าไปรับการประเมินใหม่เพื่ออัพ rank ดีนะ แต่ถ้าทำเช่นนั้นเรื่องการ awake ของฉันได้ดังเป็นพลุแตกแน่ ถ้ามันถูกเปิดเผยออกไป ผู้คนมักสนุกกับการเผือกเรื่องชาวบ้านและฮันเตอร์นั่นเป็นหัวข้อสนทนาที่ยอดเยี่ยม ถ้าฉันถูกจับตามองแล้วล่ะก็จะเป็นผลเสียมากกว่าได้แน่นอน และสายตามุ่งร้ายเหล่านั้นจะตรงมาที่ฉันทันที ฮันเตอร์เก็บเลเวลได้เนี่ยนะ อะไรวะ เขาแข็งแกร่งขึ้นอีกแล้ว แม่งเอ้ย เป็นไปได้ไง ฉันจะเสี่ยงเปิดเผยให้ใครรู้ไม่ได้จนกว่าจะมั่นใจ ก่อนอื่นเลยคือต้องหาเงิน คงจะดีถ้าหาดันเจี้ยนลงได้เป็นกลุ่มแรก ถึงฮึ ทางนี้เลยพวก ฉันหวังดงชุน นายชื่ออะไรแล้วนะ ชงจินอู นายอยู่แรงอีใช่ไหม ใช่ ฉันรู้จักเขานะ เขามีชื่อเสียงดังพอตัวเลย ฉายาอะไรแล้วนะ ฮันเตอร์กากที่สุดในโลกเหรอ อุ๊บ <laughs> หยุดได้แล้ว ไม่เป็นไรหรอกน่า เพราะสิ่งสำคัญคือเรื่องอำนวยสมาชิก อย่างที่บอกไปในโทรศัพท์ มันคงยากสำหรับนายที่จะสู้ในเกรดแรงซี ฉะนั้นนายจะถูกยกเว้นจากการต่อสู้ แต่ฉันจะจ่ายให้นาย2 ล้านวอน เป็นข้อเสนอที่ดีใช่ไหมล่ะ งั้นเซ็นสัญญานี่ซะ แรงอี แรงซี5คน 4คนที่เหลือต่ำกว่าแรงตี กฎมีอยู่ว่าการที่จะเข้าสู่แรงซีได้จะต้องมีสมาชิก10คน หรือมากกว่านั้น และอย่างน้อยครึ่งหนึ่งต้องเป็นฮันเตอร์แรงซี เพราะแบบนี้จึงมีเคสกรณีที่ต้องการสมาชิกเร่งด่วนเพื่อให้ครบปาร์ตี้นั่นเอง เป็นตัวช่วยยามจำเป็น ดูเหมือนเราสองคนจะเป็นเฟรนช์ฟรายที่อยู่ในจานสเต็กนะเพื่อน ฉันชื่อยูจินโฮ อายุ 22 ปี แรงตี ฉันถูกเรียกมาให้ช่วยแบบเดียวกันกับนายนั่นแหละ อ่ะ โอเค ไอ้หมอนี่ อุปกรณ์วิบวับปิ๊งปิ๊งนั่นคืออะไรฟ้า <laughs> ชุดอย่างเท่ นี่เองเป็นทายาทเศรษฐีใช่ไหมเนี่ย งั้นให้ฉันช่วยอะไรบ้างล่ะ ไม่มีอะไรมากหรอก แค่เดินตามพวกเรากับแบกสัมภาระนิดหน่อยน่ะ ข้างในนั้นมีพวกอาหาร เสื้อผ้า เครื่องปฐมพยาบาล อุปกรณ์นั่นนู่นนี่ เดี๋ยวนะ นี่พวกเราจะเข้าไปโดยไม่มี healer งั้นเหรอ เออน่า จะหา healer ไปกับปาร์ตี้ส่วนตัวแบบนี้มันยากอะดิ พวกเราทำแบบนี้กันตลอดแหละ ปาร์ตี้ที่มีแต่แท้งกับ damage dealer เวรแท้ ข้อตกลงยอมรับว่าจะไม่กล่าวโทษใครทั้งสิ้นหากเกิดอุบัติเหตุภายในดันเจี้ยน ไม่มี healer ด้วยเอาไงดีล่ะฟาโต ลูกพี่เข้าไปกันเถอะครับ พวกเราต้องจัดการทุกอย่างเองอยู่แล้ว ไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากเรื่องหรอก ได้เวลาลุยกันแล้วพวก ไม่ต้องกลัวไปหรอกเพื่อน นายบอกว่าอยู่แรงเอใช่ป่ะ เดี๋ยวฉันจะปกป้องนายเอง ฮ่าฮ่า status ชื่อชงจินอู เลเวล 18 อาชีพไม่มีความเหนื่อยล้า0ฉายา Wolf Slayer HP 2220 MP 350 ความแข็งแกร่ง 50 พลังชีวิต 27 ความว่องไว 35 สติปัญญา 27 ประสาทสัมผัส 29 แต้มคงเหลือ 0 ใครที่ชมมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า